สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ คณะผู้แทนเจรจาจากประเทศที่เอ่อเรียกได้ว่าเป็นมหาอำนาจเบอร์หนึ่งของโลกเลย
สหรัฐอเมริกา
ใช่ครับ เดินทางไปเจรจาลับสุดยอด แต่กลับถูกชี้หน้าไล่แม่ทัพใหญ่ระดับ สี่ ดาวของตัวเองออกจากห้องประชุม
ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ มหาอำนาจยอมทำตามแต่โดยดี
ครับผม
คือนี่ไม่ใช่ฉากในหนังสายลับนะคะ แต่เป็นเรื่องจริงที่เพิ่งเกิดขึ้นในการเจรจาลับที่กรุงมัสกัต ประเทศโอมานเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก ที่ผ่านมานี้เอง
เป็นเหตุการณ์ที่หลายคนมองว่าอาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้าย ที่กำลังจะจุดไฟสงครามครั้งใหญ่ในตะวันออกกลางให้ลุกโชนขึ้นมา
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลัง แปด ชั่วโมงในห้องปิดตายนั้นกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อะไรทำให้อิหร่านกล้าที่จะจะเรียกว่าหยามหน้าสหรัฐอเมริกาได้ถึงขนาดนี้
และที่สำคัญที่สุด สัญญาณเตือนภัยจากเหตุการณ์นี้กำลังบอกอะไรกับเราบ้าง
เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันตรงไหนก่อนดี
เริ่มกันที่วินาทีแรกที่เกมมันเริ่มพลิกเลยดีกว่าค่ะ ตั้งแต่ตอนที่คณะผู้แทนของสหรัฐเดินทางไปถึงมัสกัตเลย
ได้เลยครับ คือต้องบอกว่าทีมที่สหรัฐส่งไปครั้งนี้ ไม่ใช่ทีมธรรมดาธรรมดานะครับ เขาจัดเต็มมาเลย
จัดเต็มยังไงคะ
นำทีมโดยสตีฟซีคอฟ ทูตพิเศษที่ประธานาธิบดีทรัมป์ไว้ใจมาก มีเจเรดคุชเนอร์ ลูกเขยคนโปรดพ่วงมาด้วย
แต่ไพ่เด็ดที่เขาพกมาด้วยกะจะใช้ข่มขวัญอิหร่านโดยเฉพาะเลยก็คือ
พลเรือเอกแบรดคูเปอร์
ใช่ค่ะ ซึ่งชื่อของพลเรือเอกคูเปอร์นี่ต้องขยายความกันหน่อยนะคะ เขาไม่ใช่แค่นายพลธรรมดา แต่เขาคือผู้บัญชาการกองบัญชาการกลางสหรัฐ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ CENTCOM
พูดง่ายๆก็คือเขาคุมทหารอเมริกันทั้งหมดในตะวันออกกลาง
ถูกต้องค่ะ ทั้งกองเรือบรรทุกเครื่องบิน เครื่องบินรบ กำลังพลอีกกว่า สี่หมื่น นาย คือเขาเป็นอำนาจทางการทหารที่จับต้องได้ของอเมริกาในภูมิภาคนี้เลย
ใช่เลยครับ การพาพลเรือเอกคูเปอร์มานั่งในห้องเจรจา ก็เหมือนกับวางปืนกระบอกใหญ่ไว้บนโต๊ะนั่นแหละครับ คือส่งสารชัดเจนว่า อย่าเล่นตุกติกนะ เราพร้อมรบเปอร์เท่านั้นแหละครับ ทุกอย่างหยุดชะงัก
สิ่งที่เกิดขึ้นคือฝ่ายอิหร่านปฏิเสธที่จะเริ่มการเจรจาเลย แล้วก็ยื่นคำขาดผ่านรัฐมนตรีต่างประเทศของโอมานที่เป็นคนกลาง
เขาว่ายังไงครับ
ข้อความสั้นๆ แต่เฉียบขาดมากค่ะ ว่าเอาเขาออกไป get him out
โห
พร้อมเงื่อนไขชัดเจนว่าตราบใดที่มีทหารหรือเจ้าหน้าที่จาก CENTCOM อยู่ในห้อง จะไม่มีการเจรจาใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการพูดคุยใด ๆ เกิดขึ้น
นี่แหละครับ คือจุดที่เรียกว่า power play ของจริง เป็นการตบหน้าฉาดใหญ่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะครับ ในประวัติศาสตร์การทูตสมัยใหม่เนี่ย
แล้วสิ่งที่น่าเหลือเชื่อกว่าก็คือ
สหรัฐยอม
สหรัฐยอมค่ะ ยอมเชิญพลเรือเอกคูเปอร์ ผู้บัญชาการ CENTCOM ออกจากห้องเจรจาไปแบบเงียบๆ มันคือการเสียหน้าที่ประเมินค่าไม่ได้เลย
มันคือการส่งสารกลับไปที่ทรงพลังมาก อิหร่านกำลังบอกว่า ปืนที่คุณวางบนโต๊ะน่ะ เราไม่กลัว
ใช่ค่ะ และมันคือการชิงความได้เปรียบทางจิตวิทยาตั้งแต่ยังไม่เริ่มคุยเนื้อหากันด้วยซ้ำแต่ อย่าเพิ่งคิดว่าเรื่องพีคมันจบแค่นี้นะคะ
ยังมีอีกเหรอครับ
รูปแบบการเจรจามันประหลาดยิ่งกว่านั้นอีกค่ะ
ประหลาดยังไงครับ
คือหลังจากเชิญพลเรือเอกคูเปอร์ออกไปแล้ว อับบาส อารักชี รัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่าน ก็ยังปฏิเสธที่จะนั่งร่วมห้องกับคณะผู้แทนของสหรัฐอยู่ดี บอกว่าไม่อยากเห็นหน้ากัน
อ้าว แล้วอย่างนี้เขาคุยกันยังไงล่ะครับ
นี่แหละค่ะที่มันแปลก เขาใช้รูปแบบที่เรียกว่า shuttle diplomacy หรือการทูตแบบกระสวย
การทูตแบบกระซวย
ลองนึกภาพตามนะคะ ทีมสหรัฐนั่งรออยู่ในห้องหนึ่ง ทีมอิหร่านก็นั่งรออยู่อีกห้องหนึ่ง
ครับ
แล้วก็มีคุณบาดอัลบูไซดี รัฐมนตรีต่างประเทศของโอมานทำหน้าที่เหมือนเป็นบุรุษไปรษณีย์เดินไปเดินมาระหว่างสองห้อง
เดี๋ยวนะครับ หมายความว่าเขาเขียนข้อความใส่กระดาษ ส่งให้กันหรอครับ นี่คือการเจรจาที่อาจจะชี้ชะตาสงครามในตะวันออกกลางนะ
แบบนั้นเลยค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าจะมาจบที่การส่งจดหมายน้อยหากันเหมือนตอนเรียนประถม
มันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ ค่ะ สหรัฐเขียนข้อเรียกร้องใส่กระดาษ รัฐมนตรีโอมานก็รับกระดาษแผ่นนั้น เดินไปส่งให้อิหร่าน อิหร่านอ่านเสร็จก็เขียนคำตอบกลับมา แล้วรัฐมนตรีโอมานก็เดินเอากระดาษกลับไปให้สหรัฐ
วนอยู่อย่างนี้แหละครับ
วนอยู่อย่างนี้ เป็นเวลา แปด ชั่วโมงเต็ม ตั้งแต่ สิบ โมงเช้าถึง หก โมงเย็น
เหลือเชื่อจริง ๆ การบังคับให้ใช้รูปแบบนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องมากแล้วนะครับ มันคือการลดทอนอำนาจของฝ่ายสหรัฐลงไปอีกขั้นเลย
ถูกต้องค่ะ
คือนอกจากจะไม่กลัวแล้วยังบอกเป็นนัยๆด้วยว่า พวกคุณไม่มีค่าพอที่เราจะมานั่นเผชิญหน้าด้วยซ้ำมันคือการกดดันตั้งแต่ต้นจนจบเลย
ใช่ค่ะ แล้วคำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ แล้วในจดหมายน้อยที่ส่งไปส่งมาตลอด แปด ชั่วโมงที่ว่าเนี่ย เนื้อหาข้างในมันคืออะไรกันแน่
นั่นสิครับ สหรัฐเรียกร้องอะไร และอิหร่านตอบกลับมาว่ายังไง
จากข้อมูลที่หลุดออกมาข้อเรียกร้องของฝั่งสหรัฐก็คือจัดเต็ม ห้า ข้อใหญ่ ๆ เลย ซึ่งถ้าดูดีๆ แล้วมันแทบจะเป็นการเรียกร้องให้อิหร่านเปลี่ยนแปลงประเทศตัวเองเลยนะ
มีอะไรบ้างครับ
ข้อแรกแน่นอนว่าเรื่องนิวเคลียร์ สหรัฐต้องการให้อิหร่านยุติการเสริมสมรรถนะยูเรเนียมทั้งหมดโดยสิ้นเชิง
ครับ
ข้อ สอง โครงการขีปนาวุธต้องจำกัดหรือยกเลิกไปเลย
อันนี้เรื่องใหญ่เลย
ข้อ สาม ให้เลิกสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธในภูมิภาค ทั้งฮิสบอลเลาะห์ในเลบานอน ฮามาสในปาเลสไตน์ แล้วก็กลุ่มฮูตีในเยเมน
อีกสองข้อนี้ก็หนักไม่แพ้กันเลย
ใช่ค่ะ ข้อที่ สี่ คือให้หยุดคุกคามหรือข่มขู่อิสราเอลโดยเด็ดขาด และข้อสุดท้ายข้อที่ ห้า ซึ่งเป็นเรื่องภายในประเทศของเขาเลย คือให้ปรับปรุงสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชน โดยเฉพาะการปฏิบัติต่อผู้ประท้วง
พอได้ยิน ห้า ข้อเรียกร้องของสหรัฐแล้ว เออผมรู้สึกว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ที่อิหร่านจะยอมแม้แต่ข้อเดียว
นั่นสิคะ
อิหร่านเขามองข้อเรียกร้องพวกนี้ยังไงครับ
เขาหัวเราะเยาะเลยหรือเปล่า คำตอบของอิหร่านที่เขียนกลับมาในกระดาษแผ่นนั้น จากข้อมูลของรอยเตอร์นะคะ สามารถสรุปได้สั้นๆ และชัดเจนมากค่ะว่า ฝันไปเถอะ
ฝันไปเถอะ
โดยเฉพาะประเด็นที่ สอง เรื่องขีปนาวุธ อิหร่านขีดเส้นตายเลยว่า ประเด็นนี้เป็นเรื่องที่เจรจาไม่ได้ หรือ non negotiable ไม่ว่าจะวันนี้หรือวันไหนก็ตาม เพราะมันคือหลักประกันความอยู่รอดของประเทศเขา
เหมือนเป็นกรมธรรม์ประกันชีวิตของประเทศว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วเรื่องนิวเคลียร์ล่ะครับ พอจะคุยกันได้บ้างไหม
อิหร่านก็ไม่ได้ยอมถอยนะคะ แค่บอกว่าพอจะคุยได้บ้างในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ เช่น อาจจะยอมคุยเรื่องระดับความบริสุทธิ์ในการเสริมสมรรถนะ
อ๋อ
แต่ไม่ใช่การหยุดโครงการทั้งหมดตามที่สหรัฐต้องการ ซึ่งนี่ก็เป็นการบอกเป็นนัยยะว่า ฉันจะทำต่อ แต่ถ้าอยากจะต่อรองเรื่องหยุ่มหยิมก็พอคุยได้ เป็นการรักษาหน้าให้สหรัฐนิดหน่อยว่าการเจรจายังไม่ล่ม
โอ้โห สรุปภาพรวมของสถานการณ์ตอนนั้นก็คือ อิหร่านเป็นฝ่ายคุมเกมทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่การเลี่ยงสถานที่รูปแบบการเจรจาผู้เข้าร่วม ไปจนถึงวาระการประชุมที่ห้ามแตะต้องเรื่องขีปนาวุธเด็ดขาด
และที่น่าประหลาดใจที่สุดคือ รัฐบาลทรัมป์ยอมรับเงื่อนไขทั้งหมดนี้ เพียงเพื่อจะกลับไปบอกชาวโลกว่า อย่างน้อยการเจรจาก็ยังไม่ล่ม ซึ่งมันนำมาสู่คำถามที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ
ผมยังติดใจอยู่เลยครับที่สหรัฐยอมไล่พลเรือเอกของตัวเองออกจากห้อง คือมันเป็นภาพที่เหลือเชื่อมาก มันต้องมีเหตุผลอะไรเบื้องหลังที่มากกว่าแค่การรักษาหน้าแน่ๆ
แน่นอนค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นในฝั่งของทีมทรัมป์กันแน่ครับทำไมมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาถึงยอมอ่อนข้อได้ขนาดนี้
ค่ะ ประเด็นนี้นักวิเคราะห์มองว่ามี สี่ เหตุผลหลักๆ ที่ซ้อนกันอยู่ และเหตุผลข้อแรกก็คือ ความจริงทางทหารที่เปลี่ยนไปค่ะ
ความจริงทางทหาร
คือในขณะที่ทูตกำลังวิ่งส่งกระดาษกันในห้องแอร์เนี่ย กองทัพสหรัฐหรือ CENTCOM ก็พยายามจะโชว์ power ด้วยการปล่อยคลิปเรือบรรทุกเครื่องบิน U S S Abraham Lincoln แล่นอยู่ในทะเลอาหรับ หวังว่าจะขู่ให้อิหร่านกลัว
ซึ่งในอดีตมันเคยได้ผลแต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ เพราะอิหร่านไม่ได้กลัวอีกต่อไปแล้ว ในมุมมองของนักยุทธศาสตร์อิหร่าน เรือบรรทุกเครื่องบินลำมหึมาลำนั้นคือเป้านิ่งราคาแพง
Expensive sitting duck.
ถูกต้องค่ะ พวกเขารู้ดีว่าขีปนาวุธต่อต้านเรือรบรุ่นใหม่ๆของพวกเขา มีพิสัยยิงที่ไกลพอ และที่น่ากลัวกว่านั้นคือฝูงโดรนพลีชีพราคาถูก ที่พร้อมจะบินเข้าไปรุมโจมตี
หมายความว่าอิหร่านคำนวณมาแล้วว่าสู้ได้
พวกเขาคำนวณในเชิงเศรษฐศาสตร์สงครามเลยค่ะว่า การใช้โดรนราคาหลักหมื่นดอลลาร์จำนวนมหาศาล บินเข้าไปล่อให้ระบบป้องกันของสหรัฐ ยิงขีปนาวุธสกัดกั้นราคาลูกละหลายล้านดอลลาร์ออกมา
โอ้โห
เป็นเกมที่พวกเขาได้เปรียบอย่างมหาศาล พวกเขาเชื่อว่าถ้าเปิดศึกกันจริง ๆ ทหารเรืออเมริกันหลายพันคนอาจจะจมไปกับเรือก่อนที่จะหนีพ้นรัศมีการยิงด้วยซ้ำ
มิน่าล่ะ ถึงกล้าไล่ผู้บัญชาการ CENTCOM ออกจากห้อง เพราะมองว่าอำนาจที่เขาเป็นตัวแทนอยู่นั้น มันไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดอีกต่อไปแล้ว
ใช่ค่ะ การพาแม่ทัพมาข่มขู่ก็เลยกลายเป็นแค่ปาหี่ขู่เด็กในสายตาพวกเขาไป
โอเคครับ งั้นแสดงว่าอำนาจทางการทหารขู่ได้ไม่ผล แต่สหรัฐก็น่าจะมีเครื่องมืออื่นสิครับ อย่างเช่นแรงสนับสนุนจากพันธมิตรในภูมิภาค ชาติอาหรับต่าง
นั่นเป็นประเด็นที่สองที่น่าสนใจและย้อนแย้งมากค่ะ เพราะแรงกดดันจากพันธมิตรอาหรับ กลับกลายเป็นตัวบีบให้สหรัฐต้องยอมอิหร่านเสียเอง
ๆ อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับ นึกว่าจะอยู่ข้างอเมริกาซะอีก
คือพวกเขารู้ดีว่าถ้าสงครามเกิดขึ้นจริง ประเทศของพวกเขาจะเดือดร้อนเป็นอันดับแรกค่ะ
ครับ
ฐานทัพสหรัฐในประเทศของพวกเขา บ่อน้ำมัน โรงกลั่นน้ำมัน หรือแม้แต่ตึกระฟ้าในดูไบจะกลายเป็นเป้าหมายแรก ๆ ของขีปนาวุธอิหร่านทันที
เศรษฐกิจจะพังพินาศในพริบตา
ถูกต้องค่ะ ดังนั้นชาติอาหรับเหล่านี้รีบต่อสายตรงถึงทำเนียบขาวทันที เรียกว่าร้องขอเลยว่า ได้โปรดยอมอิหร่านไปก่อน อย่าเพิ่งล้มโต๊ะ
โห สถานการณ์ของทรัมป์นี่โดนบีบจากทุกทางเลยนะครับ คือฝั่งอิหร่านก็ไม่กลัวคำขู่ ส่วนพันธมิตรของตัวเองก็กลับมากดดันให้ยอมอีก
ใช่ค่ะ มันยังมีปัจจัยอื่นอีก และนี่คือเหตุผลข้อที่ สาม คือ อิหร่านถือไพ่เหนือกว่าในด้านเวลา
ด้านเวลาหมายความว่ายังไงครับ
หมายความว่าอิหร่านรอได้ค่ะ ขีปนาวุธของพวกเขายังมีอยู่กว่า สองพัน ลูก และโรงงานก็ยังผลิตเพิ่มได้เรื่อยๆ องค์ความรู้ทางนิวเคลียร์ก็ยังอยู่ในหัวของนักวิทยาศาสตร์
มันไม่ได้หายไปไหน
ใช่ค่ะ ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น
ในขณะที่ทรัมป์รอไม่ได้
ใช่เลยค่ะ ทรัมป์ต้องการผลงานที่เป็นรูปธรรมโดยเร็วที่สุด เพื่อเอาไปใช้หาเสียงก่อนการเลือกตั้งกลางเทอม และที่สำคัญคือต้องการหยุดราคาน้ำมันที่กำลังพุ่งสูง
ทรัมป์รีบมาก
ซึ่งมันเป็นกฎพื้นฐานของการเจรจาเลยนะคะ ที่ว่าคนที่รีบกว่าคือคนที่แพ้
และในเกมนี้อเมริกาก็คือฝ่ายที่รีบจนลนลานขณะที่อิหร่านนั่งจิบชาอย่างสบายใจ
ซึ่งมันนำเราไปสู่เหตุผลข้อสุดท้ายที่ซับซ้อนและร้ายกาจที่สุดค่ะ ที่เรียกว่ากับดักอิสราเอล
แค่ฟังชื่อก็น่าสนใจแล้วครับ มันเป็นกับดักยังไง
คือก่อนที่คณะผู้แทนสหรัฐจะบินไปโอมาน เขาได้แวะคุยกับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลก่อน ซึ่งเนทันยาฮูพูดชัดเจนมากว่าจะทำข้อตกลงอะไรก็ทำไป แต่ถ้าในข้อตกลงนั้นไม่มีเรื่องการจัดการโครงการขีปนาวุธของอิหร่าน อิสราเอลไม่ยอมรับด้วย
ไม่ใช่แค่ไม่ยอมรับธรรมดาธรรมดาด้วยใช่ไหมครับ ได้ยินมาว่ามีคำขู่ทิ้งท้ายไว้ด้วย
ถูกต้องค่ะ เนทันยาฮูขู่ทิ้งท้ายไว้เลยว่า ถ้าอเมริกาไปเซ็นสัญญาที่ยอมปล่อยให้อิหร่านมีขีปนาวุธต่อไป อิสราเอลจะถือว่าอเมริกาพึ่งพาไม่ได้ และจะลงมือเอง
คือจะส่งฝูงบินไปถล่มโรงงานขีปนาวุธของอิหร่านด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะ ซึ่งนั่นหมายความว่าจะลากอเมริกาเข้าสู่สงครามอยู่ดีไม่ว่าจะทางใดก็ทางหนึ่ง
โห นี่มันคือการสร้างสภาวะที่เรียกว่าทางตันเลยนี่ครับ คือทรัมป์ดิ้นไม่หลุดเลย
ใช่ค่ะ
จะยอมเซ็นสัญญาเรื่องนิวเคลียร์อย่างเดียว โดยไม่แตะเรื่องขีปนาวุธ อิสราเอลก็โกรธและอาจจะเปิดศึกเอง แต่ถ้าจะล้มโต๊ะไม่คุยเลย ก็จะถูกมองว่าล้มเหลวทางการทูต
และอิหร่านก็รู้จุดอ่อนข้อนี้ดีค่ะ พวกเขาเลยแกล้งทรัมป์ด้วยการประกาศเสียงแข็งว่าไม่คุยเรื่องขีปนาวุธ เพื่อบีบให้ทรัมป์ต้องยอมหักกับอิสราเอล หรือยอมเสียหน้ากับชาวโลก ซึ่งสุดท้าย ทรัมป์ก็เลือกอย่างหลัง
พอฟังทั้งหมดแล้ว บทสรุปของเรื่องนี้มันน่ากลัวกว่าที่คิดนะครับ การเจรจาที่มัสกัตครั้งนี้ไม่ได้ช่วยลดความเสี่ยงของสงครามเลย
ไม่เลยค่ะ
แต่มันกลับทำหน้าที่เหมือนเป็นตัวเร่ง ให้สงครามอาจจะเกิดเร็วขึ้นด้วยซ้ำ
ถูกต้องค่ะ เพราะการที่ทรัมป์ยอมอ่อนข้อให้อิหร่านอย่างหมดรูป มันส่งสัญญาณไปทั่วโลกว่าอเมริกากำลังอ่อนแอ และคำขู่ของทรัมป์ก็ไม่มีความหมายอีกต่อไป มันคือละครฉากใหญ่ที่อิหร่านจัดขึ้นเพื่อประจานความอ่อนแอของอเมริกาให้โลกได้เห็น
ซึ่งตลาดการเงินโลกก็ตอบสนองต่อสัญญานี้ทันทีเลยใช่ไหมครับ
ทันทีและรุนแรงค่ะ เราจะเห็นว่าบิตคอยน์ร่วงลงอย่างหนัก ทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยก็ผันผวนอย่างรุนแรง และค่าเงินดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงอย่างเห็นได้ชัด
นักลงทุนมองออก
ใช่ค่ะ นักลงทุนทั่วโลกมองออกว่าการทูตได้ล้มเหลวแล้ว และกลิ่นดินปืนมันก็เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ
และมันก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยประเด็นที่น่าขนลุกที่สุด เมื่อผู้นำที่มีภาพลักษณ์แข็งกร้าวอย่างทรัมป์ถูกมองว่าอ่อนแอและเสียหน้าต่อชาวโลก สิ่งที่คนแบบเขาอาจจะทำเพื่อกู้หน้ากลับคืนมาที่เร็วและมีประสิทธิภาพที่สุด ก็คือการใช้กำลังทหารนั่นเองครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังค่ะ ถ้าชื่นชอบเนื้อหาเจาะลึกแบบนี้ ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ
หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ